ยินดีต้อนรับเข้าสู่ริมุรุมังงะ ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็จะมาอ่านนิยาย เกิดใหม่ทั้งทีก็เป็นสไลม์ไปซะแล้วสำหรับเว็บโนเวลนะครับ
หลังจากที่วันหยุดของริมุรุได้จบลง เช้าวันรุ่งขึ้นณห้องประชุมของเทมเพสก็คึกคักกันเหมือนทุกที หลังจากวันหยุดเล็กๆเมื่อวานนี้ ทำให้ทุกคนดูร่าเริงพร้อมสำหรับการทำงานกันมาก นั่นเป็นเรื่องที่ดี เพราะวันนี้การประชุมมีแววว่าจะยืดยาวทั้งวันแน่ๆริมุรุเขาแต่งกายเต็มยศ
ริมุ
นั่งอยู่ที่หัวโต๊ะในเก้าอี้ประจำตำแหน่ง ทางด้านขวาและด้านซ้ายของเขา คือดีอาโบและชิออน คนใกล้ชิดที่ปกติก็ตามติดไปไหนมาไหนด้วยพร้อมกันตลอดเวลา ที่นั่งประจำอยู่ตามเก้าอี้ประกอบด้านซ้ายขวา คือผู้บริหารระดับสูง และฝ่ายจัดการทั่วไปของเทมเพส เบนิมาโลกับฮาคุโรปล่อยให้พวกทหารหน้าใหม่ พักผ่อนกันและมาประชุม พวกเขาค่อนข้างที่ตึงเครียดเลยล่ะ กับการฝึกปรือฝีมือของกลุ่มคุเรไนอาจจะเพราะทั้งกลุ่มคุเรไนเป็นคริสเตียนที่ถูกคัดมาเป็นอย่างดีด้วยละมัง คงจะไปกระตุ้นต่อมศักดิ์ศรีของเผ่าโอเกอร์ในใจของเบนิมารุเข้าให้ โซเอนั้นต่างออกไป แม้ว่าเจ้าตัวจะไม่ได้อยู่ แต่ไม่มีใครคนไหนภายใต้การฝึกของเขาจะได้พักผ่อนเลย เขาเป็นคนที่เห็นเวลาทุกวินาทีมีค่า ก่อนจะมาเข้าประชุม เหมือนกับว่าจะมอบรายการฝึกโหดนรกให้กับหน่วยคุรายามิของตนเองเอาไว้ด้วย สายลับฝึกหัดที่น่าสงสารพวกนั้น ยิ่งคิดก็ยิ่งสงสาร และต่อมาเททรซา อัลติมา คาเลลา สามสาวปีศาจพวกนี้แทบจะนั่งว่างกันตลอดเวลา เททรซาทำหน้าที่ติดตามริมุรุบางครั้ง แต่ว่าก็ไม่ได้มีหน้าที่ที่ชัดเจนขนาดนั้น ปีศาจเก่งเรื่องการสงครามก็จริง แต่บางทีริมุรุเขาอาจจะต้องหางานให้กับพวกเธอทำนอกยามสงครามแล้วด้วยเหรอมังเนี่ย ส่วนทางด้านกาบิลและเบตาที่ปกติจะยื่นอยู่ในห้องแลบทดลองอยู่ตลอดเวลา ยังเจียนเวลามาเข้าร่วมประชุมด้วย ลิกุโลโดและโชนะติดงานจึงมาเข้าร่วมประชุมไม่ได้ แต่คนเท่านี้จริงๆแล้วก็มากพอแล้วล่ะ ริมุรุเขากวาดสายตามองทุกคนอยู่รอบโต๊ะก่อนที่เขาจะยิ้มอย่างพอใจในความพร้อมเพรียงของทุกคน แจ่มใสกันตั้งแต่เช้าแบบนี้เป็นสัญญาณที่ดีจริงๆ หลังจากคิดแล้วริมุรุก็พูดว่ามาเริ่มการประชุมกันดีกว่า เพื่อมาให้มากความ หลังจากที่ริมุรุกล่าวแบบนั้นเบนิมารุก็พูดว่าครับ ข้าขอพูดเป็นคนแรกครับ เบนิมารุได้อาศัยจังหวะยกมือขึ้นเป็นคนแรก ซึ่งตัวเขาได้รับอนุญาตแล้ว พอได้รับสัญญาณพยักหน้าจากริมารุเบนิมารุก็เริ่มรายงาน เพราะก่อนหน้านี้พวกเราระแวดระวังศาสนจักรมาโดยตลอด จึงไม่ได้ให้ความสนใจเรื่องยิบย่อย แต่ข้าคิดว่า ตอนนี้เป็นเวลาที่สมควรแล้วครับ ที่เราจะต้องพูดถึงคนบางกลุ่ม ที่พยายามต่อต้านการขึ้นสู่อำนาจของท่านแล้วครับ ทันทีที่เบนิมาโลยกหัวข้อนี้ขึ้นมา ห้องประชุมก็ดูตึงเครียดขึ้นมาในทันที ริโมโรเขาไม่แปลกใจเลยสักนิด พวกหัวกบฏมีอยู่ทุกที่นั่นแหละนะ น่าแปลกใจเสียอีก ที่จนถึงตอนนี้เพิ่งจะโผล่หัวกันออกมา หลังจากที่ริโมโรคิดแบบนั้น ดีอาโบก็ได้หัวเราะคึกๆและพูดออกมาว่า คึกคึกคือ พวกโง่เขลาโผล่หางออกมาแล้วอย่างนั้นหรือขอรับ ช่างน่าเสียดาย ถ้าข้ารู้เรื่องเร็วกว่านี้ ข้าควรจะเก็บกวาดจนหมดแล้วแท้ๆ หลังจากที่ดีอาโบได้กล่าวแบบนั้น ต่อมาก็คือเททรซา นั่นสินะเจ้าขา ท่านเบนิมาโลเก็บเรื่องสำคัญแบบนี้เอาไว้คนเดียว กาจะฮบเรื่องสนุกเอาไว้คนเดียวหรือยังไงเจ้าขา เป็นนิสัยที่ไม่น่านับถือเอาเสียเลยนะเจ้าขา สองปีศาจมองไปยังเบนิมาโลด้วยสายตาไม่พอใจ แต่เจ้าตัวเบนิมาโลนั่นแหละไม่สะทกสะท้านเลยแม้แต่เล็กน้อย เบนิมาโลเป็นคนที่จัดลำดับความสำคัญเป็น เขารู้ดีว่าอะไรคือเรื่องที่สำคัญที่ควรจะจัดการก่อน และอะไรคือเรื่องเล็กน้อยที่ควรจะปล่อยผ่านไปได้ภายใต้การจับตามองที่มากพอ พอได้ฟังทั้งสองคนกล่าวแบบนั้น เบนิมาโลก็พูดว่า ถึงจะพูดว่าเรื่องน่าสนุกก็เถอะครับ แต่จริงๆแล้วมันก็ไม่ได้มีอะไรมากกว่าอสูรที่ไร้ชื่อที่ไม่ยอมรับการขึ้นสู่อำนาจของท่านริโมรุเท่านั้น อย่างที่รู้กันดีว่าท่านริโมรุได้รับสิทธิ์สูงสุดเหนือมหาพงไพรแห่งจูล่าทั้งผืน จะว่ายังไงดีล่ะครับ คนบางส่วนที่ไม่อยู่ภายใต้การควบคุมดูแลของพวกเราตั้งแต่แรก พวกนั้นไม่ค่อยจะพอใจเท่าไหร่ เบนิมาโลเขาไม่เห็นว่าคนพวกนั้นจะเป็นปัญหาอะไรเลย อสูรไร้ชื่อกับอสูรได้รับนามนั้นมันแตกต่างกันมาก หากต้องการจะกวาดล้างให้หมดจริงๆ แค่เบนิมาโลตวัดมือครั้งเดียว ก็เผากลายเป็นผุยผงไปหมดแล้ว แต่ก็นั่นแหละ นี่เป็นเรื่องของการไม่ยอมรับ และความไม่เข้าใจมากกว่า ความคิดกบฏแบบเต็มขบวน ริมาโลเขานิยมสันติวิธีมากกว่า แน่นอนว่าในบางสถานการณ์ที่ความรุนแรงเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่ถ้าหากทำได้ พวกเขาก็ควรจะเคารพแนวทางของตัวเขาเอง สำหรับอสูรพวกนั้นแค่แสดงให้เห็นว่าแข็งแกร่งกว่าแบบไม่ใช้กำลังโดยตรงก็เพียงพอแล้ว หลังจากที่เงียบฟังคนอื่นๆ โซเอก็กล่าวออกมาว่า ก็อดเผ่าศีรษะงัว กับเมดเผ่าศีรษะม้า มีท่าทีปลุกปั่นต่อต้านอยู่ก็จริง แต่โดยรวมแล้วก็ไม่ได้มีอะไรมากไปกว่า พวกสมองกล้ามเนื้อคิดเป็นนิดหน่อยเท่านั้น ในทางกลับกันเผ่าพันธุ์ของเทนโง เผ่าพันธุ์จมูกยาว ดูท่าจะเป็นคู่เจรจาที่สมน้ำสมเนื้อ และคุ้มค่าสำหรับเวลามากกว่าครับ โซเอพูดต่อจากที่เบนิมาโลได้ทิ้งท้ายเอาไว้ โดยไม่เปิดช่องว่าง ตัวเขาเป็นสายลับมืออาชีพ ไม่มีทางที่เขาจะมองข้าม เรื่องของพวกต่อต้านแน่ๆ แม้แต่ตอนนี้เอง ร่างแยกของเขาก็ยังคงเฝ้ามองพวกนั้นอยู่จากในเงามืด ด้วย skill ที่ริมารุมอบให้ สึคุโยมิทำให้การสอดแนมเป็นไปได้ง่ายมากกว่าที่เคยเป็นมา เขาไม่จำเป็นที่จะต้องเพ่งจิตมากเท่าเดิมอีกแล้ว เหมือนกับร่างแยกแต่ละร่างของเขา มีจิตสำนึกร่วมกัน และขยับด้วยความต้องการของตนเอง ในตอนแรกก็รู้สึกแปลกอยู่หรอก แต่พอผ่านไปสักพักหนึ่ง โซเอเขาก็คุ้นชินไปกับมัน และต้องยอมรับว่ามันมีประโยชน์มากกว่าที่เขาได้คิดเอาไว้ พอได้ฟังโซเอกล่าวเช่นนั้นริมารุก็พูดว่า เทนงูเหรอ อะไรล่ะนั่น ตัวของริมารุได้พึมพำกับตนเอง เทนงูฟังดูแล้วเหมือนจะเป็นชื่อของเผ่าพันธุ์ ถ้าจากภาพในความทรงจำของตัวเขาแล้ว ก็คงจะเป็นจิตวิญญาณธรรมชาติแห่งพื้นป่า มีจมูกที่ยาว และปีกของนกนักล่า แต่ก็นั่นแหละ นั่นมันก็แค่ภาพในความทรงจำในตำนานของโลกอีกฝั่งหนึ่งเท่านั้นเอง ตัวของเขาไม่เคยได้เจอกับเทนโงของโลกคาร์ดินัลมาก่อน มันไม่ใช่สิ่งที่มีอยู่มาก่อนแล้วนี่นะ เทนโงหากจะเลือกให้ถูกต้องจริงๆ อาจจะกล่าวได้ว่าเป็นเผ่าพันธุ์สุนัขสวรรค์เสียมากกว่า เทนโงได้เกิดขึ้นมาจากทูตสวรรค์ที่หลบหนีมายังโลก แห่งวัตถุและสิงสู่เข้าสู่ร่างกายของไลแคนโทปและสืบเชื้อสายกันต่อมาเรื่อยๆ จนเป็นเผ่าพันธุ์เทนงูในปัจจุบัน ตั้งถิ่นฐานกันอยู่ที่สูงขึ้นไปบนภูเขาคูซา จึงดันประจวบเหมาะอยู่ระหว่างมหาพงไพรแห่งโจลา อันเป็นเขตปกครองอันสมบูรณ์ของลิเมโล กับอดีตเขตปกครองของเจ้ามานเฟ ซึ่งตอนนี้ก็ดันอยู่ภายใต้การดูแลของลิโมรุเช่นกัน ถูกประกบทุกข้างแบบนี้ ลิโมรุก็พอจะเข้าใจที่พวกเขาจะมีความคิดต่อต้านอยู่บ้าง หลังจากนั้นลิโมรุก็พูดว่าคงจะต้องส่งคนไปเจรจากับเทนงูก่อนหรือเปล่านะ เผาศีรษะวัวและเผาศีรษะหมา ดูเหมือนว่าจะเป็นความไม่พอใจ แต่กับอีกฝั่งเทนงูแล้ว อาจจะเป็นปัญหาเรื่องของพื้นที่เสียมากกว่า พอได้กล่าวแบบนั้นลิโมรุก็มองไปรอบๆของโต๊ะ หาคนให้เหมาะกับงาน การเจรจาเป็นเรื่องใหญ่ ถ้าส่งพวกเด็กมีปัญหาไปจัดการแล้วก็ มีหวังทั้งสองฝ่ายได้แตกหักกันแน่ๆ ดีอาโบได้ตัดออกไปอย่างไม่ต้องสงสัย อัลติมากับคาเลลา ถึงจะทำหน้าตาออดอ้อนแบบนั้น แต่ก็ปล่อยให้ไปไม่ได้ ส่วนเทสทราซาริโมโรเตรียมงานเอาไว้ให้เธออยู่แล้ว ดังนั้นจึงปล่อยไปไม่ได้เช่นกัน หลังจากที่ริโมโรครุ่นคิดอยู่พักหนึ่งเขาจึงได้กล่าวออกมาว่า เรื่องนี้ฝากให้นายด้วยล่ะเบนิมาโล เรื่องต่อไปในเมื่อต่อให้เลือกใครไปก็คงจะไม่ work เขาจึงได้ส่งเบนิมาโลที่เป็นคนเอาเรื่องนี้มาเสนอในห้องประชุมไปเลยก็แล้วกัน มีคนได้ส่งเสียงไม่พอใจอยู่บ้าง แต่ริโมโรเลือกที่จะขยับไปยังประเด็นต่อไปเลยในทันที เพราะว่าไม่อยากจะฟังเสียงของพวกลูกน้องทะเลาะกันแล้วนะ มีมานะสองตนที่ตีกันจะเป็นจะตายอยู่ตลอดเวลามันก็น่าปวดหัวจะแย่อยู่แล้ว เขาไม่อยากจะฟังคนถกเถียงกันในห้องประชุมอีกหรอกนะ ถึงต้องยอมรับก็เถอะว่าตอนชิเอลไม่อยู่เขาเองก็รู้สึกวงเวงแปลกๆ หวังว่างานของเธอจะราบรื่นนะ พอปัญหาเรื่องที่หนึ่งได้จบลงไปแล้ว เรื่องที่สองเกลโดก็เป็นคนพูดขึ้นมาว่า ตัวข้าขอเป็นคนพูดต่อนะครับ พอเกลโดได้กล่าวแบบนั้นริโมโรก็พูดว่า โอ้ ว่ามาสิเกลคุง ปกติแล้วตัวของเกลจะเข้าร่วมการประชุมด้วยความเงียบเชียบและรับฟัง เขาไม่ใช่คนที่ปกติแล้วจะเริ่มสนทนาก่อนเลยสักเท่าไหร่ ถ้าตัวเขาถึงขั้นที่ต้องยกมือขึ้นมาพูดบ้างเอง บางทีอาจจะเป็นเรื่องที่สำคัญมากก็ได้ เกลได้บอกว่างานของแผนกการก่อสร้างในตอนนี้ค่อนข้างที่จะล้นมือเขามากเลยทีเดียว ถนนเชื่อมต่อระหว่างเทมเพสกับอาณาจักรมนตาซาเลออน จำเป็นที่จะต้องเลื่อนออกไปก่อน เพราะหากจะต้องเจาะผ่านภูเขาที่เป็นเขตที่อยู่อาศัยของเผ่าเทนงูไป ซึ่งถ้าหากทำโดยพลการโดยที่ไม่รอให้เบนิมาโลไปทำเจรจาก่อน อาจจะเป็นการจุดชนวนแตกหักเอาได้ เรื่องของการเมืองและการวางตัวเป็นเรื่องที่น่าปวดหัว ถ้าทำผิดก้าวหนึ่งก็จะถลายลงลึกไปเรื่อยๆ จนสุดท้ายแล้วก็จะกลายเป็นรัฐที่ล้มเหลว ประเทศก็จะล่มสลาย ดังนั้นทุกฝีก้าว จึงต้องคิดอย่างรอบคอบภายในขอบเขตของสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นได้ ถึงจะตัดเรื่องของถนนเชื่อมต่อประเทศไปแล้วก็จริง แต่ก็ยังมีงานใหญ่อีกสองงานที่ตัวของเกลรับผิดชอบอยู่ คือการสร้างยูราซาเนียขึ้นมาใหม่อีกครั้ง หลังจากที่เมลิมได้พังมันไป และอีกอย่างหนึ่งก็คือโคลอเซียม เพื่อการโฆษณาในการเปิดประเทศ คนไม่พอจริงๆ ต่อให้นับรวมกับพวกเชลยศึกสงครามที่ได้มาจากเคแมน ก็ยังไม่เพียงพออยู่ดีสำหรับโปรเจกต์ใหญ่ทั้งสองงานพร้อมกัน ในระหว่างที่ริโมโรกำลังคิดตัวของเกลก็ได้พูดอีกว่า แรงงานเป็นสิ่งที่มีเท่าไหร่ก็มีไม่พอครับ ตัวของข้าก็เลยอยากจะถามท่านว่าควรทำอย่างไรดี พอเกลเขาถามออกมาแบบนั้นริโมโรก็ตอบว่าคงจะช่วยไม่ได้จริงๆใช่ไหมเนี่ย แรงงานเป็นสิ่งที่สำคัญ แต่ในเวลาแบบนี้จะให้ไปหามาจากไหนล่ะ ทั้งสองอย่างเป็นเรื่องที่เร่งด่วน เหมือนกันทั้งคู่ซะด้วยสิ จะให้ยกเลิกไปก็คงจะไม่ได้ อืม ริมุรุเห็นเรื่องทั้งสองเป็นประเด็นที่สำคัญทั้งคู่ จะให้ปล่อยเรื่องใดเรื่องหนึ่งทิ้งไปก็คงจะไม่ได้ แต่ก่อนที่เขาจะพูดจบ เขาก็คิดอะไรบางอย่างขึ้นมาได้ แล้วพูดออกมาว่า ถ้าพวกนายยังปล่อยให้ฉันลงไปช่วยงานแรงงานด้วยล่ะก็ บางทีอาจจะเสร็จทันก็ได้นะ พอริมุรุกล่าวแบบนั้น พวกลูกน้องของริมุรุก็ทำสีหน้ารู้สึกผิดกันเป็นแถวๆสำหรับพวกเขาแล้ว การให้ริมุรุลงมาช่วยเหลืองานแรงงานนั้น นับว่าเป็นความล้มเหลวของพวกเขาเอง ซึ่งพวกเขาก็ไม่ต้องการ แต่ละคนต่างก็พยายามคิดหาวิธีเพื่อจะแก้ปัญหานี้ หรืออย่างน้อยก็ควรจะหาข้ออ้าง เพื่อไม่ให้ริมุรุยื่นมือเข้ามายุ่งเกี่ยวยังดีกว่า และอย่างน้อยก็มีอยู่คนหนึ่งคิดวิธีออกมาได้ และเสียงหัวเราะที่น่าขยะแขยงของเขาก็ดังขึ้นมา คือคือคือ ท่านริมุรุขอรับ ข้ามีความคิดที่ดีขอรับ พอได้ยินแบบนั้นก็ไม่รู้ว่าทำไม ริมุรุเขารู้สึกว่ามีลางสังหรณ์แย่ๆกับเรื่องที่จะเกิดขึ้นกันนะ พอได้คิดแบบนั้นริมุรุก็พูดว่า ลองว่ามาสิ แต่ว่าดิอาโบก็ฉลาดเป็นกฎอาจจะเทียบเท่ากับ Ultimate Skill ลาฟาเอลเลยก็ได้หรอมัง หากตัวเขาไม่ได้ใช้มันไปกับเรื่องแปลกๆ พอได้รับอนุญาตจากริมุรุดิอาโบก็กล่าวว่า อาจจะมีจำนวนไม่มาก แต่ข้าคิดว่ามีพวกที่น่าจะใช้แรงงานได้บ้างอยู่ขอรับ ปีศาจอย่างพวกข้าต่อให้เป็นชนชั้นที่ต่ำที่สุดก็ยังแข็งแกร่งยิ่งกว่าอสูรทั่วไป ไม่ต้องการทั้งน้ำอาหารและที่พักผ่อน แม้ว่าจะเป็นเพียงแค่หยิบมือก็ตาม แต่การทำงานแบบไม่พักผ่อน อาจจะพอทดแทนกันได้อยู่บ้างนะขอรับ ดิอาโบเขานำเสนอออกมาด้วยใบหน้าที่มั่นใจ เขาไม่ชอบความคิดของตนเองมากขนาดนั้น เขาไม่ชอบความคิดที่ว่าเมืองแห่งนี้จะมีปีศาจอยู่เยอะแยะเท่าไหร่ แต่ว่าหากต้องเปรียบเทียบว่าพวกปลายแถวมาเข้าร่วมกับนายท่านริมุรุหรืออาจจะปล่อยให้นายท่านผู้สูงส่งลงไปทำงานใช้แรงงานแบบนั้นด้วยตนเองสำหรับดีอาโบแล้ว มันก็เป็นทางเลือกที่ง่ายๆ แต่ก็อย่าได้เข้าใจผิดไปเลย ตัวดีอาโบไม่ได้มองว่างานก่อสร้างหรืองานแรงงานเป็นงานที่ต่ำต้อย แต่อย่างใด ประเทศจะดำเนินต่อไปไม่ได้ แรงงานคือเสาหลักในการขับเคลื่อนประเทศ และตัวเขาเองก็นับถือเกลอยู่มากพอสมควร ในฐานะเพื่อนร่วมงาน แต่ว่ามันก็เหมือนกฎที่ไม่ได้เขียนเอาไว้ ผู้บริหารทุกคนมีความคิดหนึ่งร่วมกัน นั่นก็คือการช่วยนายท่านริมุรุรักษาภาพลักษณ์ของนายท่านเองเอาไว้ ที่ตัวของริมุรุเองดูไม่ค่อยจะแยแสกับมันเท่าไหร่ ริมุรุนั้นไม่ถือตัว เขาเดินตามถนนในเมืองและพูดคุยกับผู้คนอย่างสนิทสนม เขาเป็นคนจำพวกหากการเพาะปลูกขาดคนละก็ก็จะกระโดดลงไปมีส่วนร่วมโดยไม่สนใจคำคัดค้านจากใครเท่านั้น ความเป็นกันเองนี้ทำให้ตัวของริมุรุเป็นที่รักและที่นับถือของชาวเมืองแต่ในขณะเดียวกันแล้วผู้บริหารมีความคิดร่วมกันอยู่อย่างหนึ่ง มันอาจจะดูไม่ดีต่อชื่อเสียงของริมุรุกับประเทศรอบๆมหาพงไพรแห่งโจลา งานบางอย่างพวกเขาไม่สามารถปล่อยให้ริมุรุมีส่วนร่วมได้จริงๆหลังจากนั้นริมุรุก็เลยพูดว่าก็ได้อยู่หรอกแต่ว่ามากแค่ไหนกันล่ะกี่ตนกันที่พามาได้ริมุรุเขาได้ถามออกมาทางมองไปที่ดีอาโบเพื่อรอคำตอบถ้าเกินหนึ่งร้อยก็น่าจะดีอยู่หรอกถึงจะทำงานได้ทั้งวันทั้งคืนแต่ถ้าพามาแค่หลักสิบก็ไม่คุ้มค่าให้ลองดูเมื่อได้ฟังคำถามของริมุรุเทสทรศาสตร์ที่เคยมีลูกน้องอยู่ในโลกปีศาจจึงได้กล่าวออกมาว่าหกร้อยตนเจ้าค่ะตอนนี้ลงเหลือเครือสีที่ยังคงอยู่สามสีเท่านั้นตกแล้วจะได้พวกปลายแถวจากแต่ละสีสีละสองร้อยตนเจ้าค่ะ คนที่ตอบไม่ใช่ดีอาโบแต่เป็นสาวสวยงามแพรวพราวเจ้าเสน่ห์เทสทรซา เธอได้เข้าใจแล้วว่าดีอาโบต้องการจะทำอะไรกันแน่ หมอนั้นต้องการนำปีศาจที่หลงเหลือมาเป็นแรงงานจำเป็นปีศาจเครือสีแดงสีเขียวและสีน้ำเงิน ถูกพาขึ้นมาหมดแล้วและอาศัยอยู่ที่ทวีปน้ำแข็งเพื่อรับใช้กีเครือญาติสีดำหาไม่ได้ต่อให้หาเจอก็คงจะมีเพียงแค่หนึ่งหรือสองตนเท่านั้น ส่วนที่เหลือจริงๆก็คือปีศาจภายใต้การปกครองของสามสาวปีศาจ พวกเธอมารับใช้ริมุรุแบบตัวเปล่ามีผู้ติดตามมาด้วยกันเพียงแค่คนละสองตนเท่านั้น พวกที่เหลือนั้นไม่ต่างอะไรกับพวกส่วนเกินที่ไม่จำเป็น หลังจากได้ยินแล้วริมุรุก็พูดว่าเอาเถอะให้คาเรลากับอัลติมาจัดการก็แล้วกัน รวบรวมพวกนั้นมาที่เหลือให้เกลเป็นคนจัดการควบคุมแรงงานก็แล้วกัน พอได้กล่าวแล้วริมุรุก็ได้คิดในใจว่าหกร้อยตนเป็นจำนวนที่พอคุยกันได้สำหรับแรงงานที่ไม่ต้องการน้ำอาหารและที่พักผ่อน พอได้ฟังคำสั่งของริมุรุอัลติมาก็ตอบมาว่าค่ะรับทราบแล้วค่ะ และต่อด้วยคาเรลาอะโอ้ไว้ใจเราได้เลยนายแห่งข้า อัลติมากับคาเรลาตอบรับด้วยท่าทีดีใจที่ได้รับงาน และไม่ลืมที่หลังจากนั้นจะหันไปแซะใส่เทสราซาที่แม้แต่จะเป็นคนเสนอตัวก่อนแต่กลับไม่ได้งานใดๆไปทำ หลังจากนั้นริมุรุก็พูดว่าถ้าพวกนั้นมากันแล้วฉันจะส่งไปให้นายควบคุมนะเกล และเกลที่ได้ฟังแบบนั้นเขาก็กล่าวขึ้นมาว่า รับทราบแล้วครับท่านริโมโรข้าจะทำให้เต็มที่ พอเกลตอบรับริโมโรก็พูดต่อ เอาล่ะ ต่อไปฉันจะเป็นคนพูดบ้าง เมื่อได้จัดการปัญหาของเกลจบลงแล้ว คราวนี้ถึงตาของริโมรุแล้ว เขาหยิบซองจดหมายสองใบออกมาจากมิติจินตภาพ แล้วยื่นไปให้เทสทรซา ก่อนที่เขาจะพูดว่า ให้นำจดหมายนี้ไปให้กับร้านอาหารสองร้านในเมืองอินกาเซีย คงจะเป็นเรื่องที่ดีน่าดู ถ้าพาพวกเขายอมตอบรับและย้ายมาเปิดร้านในเมืองของเรา ได้ยินมาว่าเป็นร้านอาหารที่โด่งดังในเมืองของมนุษย์อยู่พอสมควรด้วย พอริโมรุได้กล่าวแบบนั้น เขาก็เห็นใบหน้าที่มึนงงของเททรซา ริโมรุที่ไม่อาจพูดได้ว่าทำไมเขาถึงทำให้สิ่งง่ายๆได้กลายเป็นเรื่องยาก ริโมรุทำได้แค่กระพริบตา และหวังว่าเธอจะเข้าใจเท่านั้น ริโมรุแอบเปิดร้านอาหารเล็กๆเอาไว้ในเมืองอินกาเซีย ในตอนแรกกะว่าจะทำเล่นๆไม่ได้จริงจังมาก แต่ว่าดันประสบความสำเร็จอย่างถล่มทลายเนี่ยสิ ตอนนี้เขาได้ตัดสินใจแล้วว่า มันถึงเวลาแล้วที่จะย้ายสาขาหลักมาตั้งอยู่ในเมืองหลวงของเทมเพส ด้วยความคิดแบบนั้นริโมรุก็เลยพูดอีกว่า บางทีพ่อค้าใหญ่ย่อไม้อาจจะช่วยเรื่องนี้ได้ จดหมายอีกฉบับหนึ่งมอบให้เขา เอาจดหมายฉบับที่สองมอบให้เขาอ่าน แค่นี้เขาน่าจะเข้าใจ สิ่งที่จะย้ายมาคือตัวบุคคล ไม่ใช่ตัวร้านเสียทีเดียว สิ่งที่ทำให้ร้านอาหารโด่งดัง โดดเด่น ไม่ใช่สถานที่ หากแต่เป็นตัวพ่อครัว ถ้าจะย้ายร้านมาจริงๆ ก็คงจะต้องย้ายตัวพ่อครัวมาที่นี่ ที่จริงแล้ว เขาแค่ไปพามาเลยก็ได้ พวกนั้นก็เป็นพวกลูกน้องของเททราซากับอัลติมาอยู่แล้วด้วย แต่พิธีรีตองก็เป็นสิ่งที่สำคัญใช่ไหมล่ะ ถ้าย้ายกันมาแบบไม่มีปี่มีขลุ่ย อาจจะถูกสงสัยได้ว่าสมหัวร่วมคิดกันก็ได้ สำหรับธุรกิจที่กำลังไปได้ดี อาจจะถูกกล่าวหาว่าสมรู้ร่วมคิดกับจอมมาร นั่นมันจะหนักหนาเอามากๆในทางธุรกิจ เหมือนพูดออกมาตรงๆให้นักข่าวได้ฟังว่า บริษัทของพวกเราร่วมมือกับผู้ก่อการร้ายอย่างนั้นแหละ และใบหน้าของเทตราซาก็เปิดเผยรอยยิ้ม ในตอนแรกเธอมึนงงอยู่บ้าง แต่ตอนนี้เธอได้เข้าใจใจความความต้องการของนายท่านริโมรุแล้ว เพราะมันเป็นเรื่องที่ยุ่งยากหากธุรกิจร้านอาหารของนายท่านถูกนับรวมเข้าเป็นทรัพย์สินสมบัติของราชวงศ์ เงินที่ทำได้จะถูกตีตารายได้เป็นเงินหลวง ถ้าเป็นแบบนั้นแล้วนายท่านริโมรุก็จะไม่กล้าใช้เงินพวกนั้น จึงเป็นการดีกว่าหากจะปิดเรื่องนี้เอาไว้จากคนที่ไม่รู้ และเทตราซาก็กล่าวออกมาว่า รับทราบแล้วเจ้าค่ะ ข้าจะเติมเต็มความคาดหวังของท่านริโมรุที่มีต่อตัวข้าให้ได้เจ้าค่ะ เทโทรซาได้โน้มตัวออกมารับคำสั่ง ไม่ได้ตั้งคำถามใดๆ ต่อในการเลือกของริโมรุเลย และริโมรุก็ได้เข้าใจและพูดออกมาว่า เอาล่ะ ใครมีเรื่องอะไรที่ต้องพูดอีกไหม พอริโมรุได้พูดแบบนั้น คนที่รออยู่ก็เลยพูดออกมาว่า อะข้าเองขอรับ เกี่ยวกับงานวิจัยของข้ากับท่านเบเตอร์ ที่จะนำมาเสนอในงานเปิดประเทศ คงจะต้องบอกว่าพวกข้าตั้งใจกันทำมากเกินไปหน่อยนะขอรับ กาเบลได้พูดแบบนั้นและริโมรุก็สงสัยในทันที และสงสัยในคำพูดของกาเบลได้ไม่นาน เจ้าหมอนั่นก็หยิบกระดาษแผ่นหนาปึกออกมา พอเห็นกองกระดาษนั้นริโมรุก็บ่นในใจเลยว่าให้ตายเซ กาเบลก็แค่หัวเราะแห้งๆเท่านั้น ในระหว่างที่คนอื่นๆในห้องประชุมรวมถึงตัวของริโมรุมองเขาด้วยสายตาปาตาย เฮ้อ นักทดลองเป็นเรื่องที่จริงจังกับงานมากจนเกินไป ทำไมรู้สึกอย่างกับว่าตัวเขารู้จักคนแบบนั้นที่ไหนก็ไม่รู้นะ หลังจากนั้นริโมรุก็พูดขึ้นมาว่า แล้วปัญหาคืออะไรล่ะ ริโมรุเขาก็คิดอยู่ว่า ถ้าไม่มีปัญหาอะไรก็คงจะไม่นำขึ้นมาเป็นประเด็นหรอกจริงไหมล่ะ ตัวของริโมรุก็เลยถามพร้อมกับหยิบกระดาษแผ่นหนึ่งขึ้นมา ลองอ่านดูเล่นๆ มันเป็นงานที่ละเอียดมาก ดูแล้วก็รู้ว่านี่ไม่ใช่แค่งานที่ทำส่งๆ แต่เป็นงานที่ทำด้วยแรงเฟชชั่นที่บริสุทธิ์ และแบตเตอร์ที่เป็นเพื่อนร่วมงานก็เลยกล่าวออกมาว่า สิ่งที่ท่านริโมรุกำลังอ่านอยู่ ก็คือสิ่งที่ข้าจะนำเสนอในงานครับ ตัวกับผมกับท่านกาบิลได้รวมหัวกันคิดอยู่นานพอสมควร นั่นสองนานว่าจุดไหนควรจะนำเสนอและจุดไหนควรจะปกปิดเอาไว้ แต่คิดว่าให้ท่านริโมรุได้ตรวจสอบดูอีกรอบก็น่าจะดีอยู่นะครับ พอได้ยินแบบนั้นริโมรุก็พูดว่า อืมอืมไว้ฉันจะหาเวลาตรวจสอบดูให้ทีหลังนะ ฟังคำอธิบายของเบเตอร์แล้วริโมรุก็ตอบรับเอออไป เขาได้เปิดช่องว่างมิติเล็กๆอย่างด้านข้างแล้วเก็บกองเอกสารเข้าไว้ในนั้น บางทีเขาอาจจะลองตรวจสอบดูเอง หรือไม่ก็เอาไปให้จัดการ ถ้าเป็นชิเอลแล้วก็คงจะไม่กี่วินาทีเท่านั้นก็เสร็จเรียบร้อย นั่นสิ อาศัยจังหวะนี้ ไปยื่นให้ชิเอลกับมือเลยดีกว่า ถ้าได้พบหน้าเธอด้วย เธอจะทำหน้ายังไงกันนะ ถ้าอยู่ดีๆตัวของริโมรุก็โผล่ไปแบบไม่บอกไม่กล่าว พอได้คิดแบบนั้นริโมรุก็เลยพูดว่า เอาล่ะ ถ้าไม่มีใครมีปัญหาอะไรอีกแล้ว ขอจบการประชุมแต่เพียงเท่านี้ แยกย้ายกันไปทำหน้าที่ของตนเอง ทำให้ดีที่สุดล่ะ ดิอาโบ นายอยู่ก่อนนะ ฉันมีงานหนึ่งให้นายทำ งานที่สำคัญมากๆ ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า